ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้เป็นวัน วันหยุดนะ วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด นะครับเพื่อนก็ ผมอยู่นอกสถานที่นะ ออกมาเที่ยวนิดนึงนะครับ พักผ่อนสมองหน่อยหลังจากที่บิทคอยน์รูดลงมานะ <laughs> ก็ อ่ะเอาเป็นว่ามาดูภาพ day กันก่อนนะครับเพื่อน ตรงนี้นะ เน็ตอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อืดๆนิดนึงนะครับ ก็ในภาพ day นะครับ เอ่อแท่งเทียนนะครับ แท่งจิ๋วเลย อันนี้อัดในโน้ตบุ๊กนะครับ เพื่อนๆก็ มันก็จะกระตุก delay delay นิดนึงนะครับ แท่งเทียนเมื่อวานนี้นะครับเพื่อนๆก็เป็นแท่งเสี้ยนเล็กๆนะครับเพื่อนๆเรียกว่าแบบ เล็กมากดีกว่านะ ตัวนี้นะก็ สวิงอยู่ในกรอบแค่บางๆเองนะครับเพื่อนๆก็ ดูจาก Stochastic นะ อย่างเช้านี้นะครับ ถ้ามีรูดลงมาอีกเนี่ย Stochastic นะ ลงมา oversold เลยนะครับเพื่อนๆซึ่งก็ยังอยู่ในแนวที่เรา ยังพอจะเทรดได้อยู่ ตรงที่ว่าเป็นเหมือน ลงมาเก็บด้านล่างแล้วก็ดึงขึ้นไปนะ ถ้าแท่งวันนี้นะ สมมุตินะ แท่งปิดแท่ง week เนี้ย ลงมาที่ หนึ่งหนึ่งห้า แล้วสวิงกลับขึ้นไปปิดแถว อ่า หนึ่งสองศูนย์ นะ ตรงนี้จะจัดว่าสวยมากนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นการมาเก็บโซนล่างนะ เดี๋ยวเราไปตีใน perpetual นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะเมื่อวานที่คุยกันไว้นะ ใน perpetual เนี่ยก็ นี่มัน มันควรจะต้องสวิงตามแนวสีเหลืองนะครับ ก็คือลงมาแถวแถวสัก หนึ่งหนึ่งหก สี่ร้อย แถวแถวโซนนี้นะครับ ซึ่งลองตีเป็น retracement ของทั้งชุดนี้นะครับ จะอยู่ ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะ โดยประมาณนะครับ อ่า หรือประมาณตรงนี้นะ นี่ ศูนย์จุดหกหกหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งแปดสี่ นะครับ อันนี้นะ ก็ลุ้นๆนะ ให้มันรูดลงมาทีหนึ่ง แล้วก็เด้งขึ้นไปเลยนะครับ ทีนี้ Sto real time นะครับเพื่อน จะจุ่มอยู่แล้วเนี่ย นี่ถ้าลงมาต่อนะ ก็จุ่มเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ย Sto ค่า K เนี่ยอยู่ที่ สิบเก้า แล้วนะครับเพื่อน ก็เรียกว่าในแท่งวันนี้นะ ผมว่าน่าสนใจรับของนะครับเพื่อน ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะ ผมว่ามีโอกาสรูดลงมาตอนปิดแท่งพรุ่งนี้เช้านะ ก็น่าสนใจรับของแล้วกันนะครับ จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมา project ภาพ week กันนิดนึงนะครับ ภาพ week เนี่ยก็ ถ้ามองในเชิงภาพ week เนาะ ไอ้เขียวตัวนี้มัน pierce สู้ แต่มันเด้งขึ้นไปเนี่ยกลายเป็นแท่งแดงนะครับ ก็ลุ้นนะครับให้มันขึ้นกลับมาปิดนะ ให้ปิดเป็นเขียวนะครับ ซึ่งตอนเปิดแท่งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งเก้าสองร้อย กว่าๆนะครับ ตรงนี้นะก็ ขอให้พรุ่งปิดพรุ่งนี้เช้าอ่ะ มีแรงซื้อกลับคืนมานะ ไปปิดสัก หนึ่งหนึ่งเก้าห้าร้อย ก็ยังดีนะ เอาให้มันเป็นแท่งเขียวซะหน่อยนะ ก็จะดูสวยขึ้นมานิดนึงนะครับ ตัวนี้มองว่ามาลงมาปิด ลงมาเป็น week ลงมาย่อที่ อี เอ็ม เอ เก้า เรียบร้อยนะครับ ขออย่าให้ลงไป อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ถ้าลง อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด นะ มันดูลึกไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าลง อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด นะ ก็จะเป็น complete ชุดน่าจะเป็นคลื่นสี่นะ ก็คือมองทั้งชุดเนี้ยอาจจะเป็นคลื่นสามขึ้นมา เดี๋ยวนะ ตัวนี้นะ ถ้าลงมา อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด นะ ก็จะเป็นหนึ่งลงสองเด้งสามตรงนี้นะครับ แล้วลงสี่เนี่ย ลงมาแถวแสนกับ เจ็ดพัน เนี่ย แล้วเด้งห้าอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น complete ของ terminal แล้วกันเนาะ อ่า แล้วก็ค่อยลงอย่างนี้นะครับ gap timing เนี่ยก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ก็โซนๆนี้แหละนะ ผมว่าก็ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็ขอลุ้นนะอย่าให้มันลงมาเลยนะ <laughs> ตัวนี้มือจะแตกแล้วนะ ผมก็ไปรับไว้นะครับ ตรงโซนบนนะ ก็ยังคิดว่าเดี๋ยวคือถ้าเราต้านทานไหวยังไงก็ตามมันก็สวิงกลับคืนมาอยู่แถวแถว high เดิมนะครับ ต้องมีเบรกอีกสักทีหนึ่งนะ ในมุมผมนะ ผมมองอย่างนั้นนะครับเพื่อน แต่ว่าชุดไส้ในเนี่ยบางทีมันอาจจะย่อลงไป ปักลงไปอย่างนี้เลยนะ อ่า มีโอกาส ลงมากินหัวตรงนี้ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ปึ๊ดลงมานะ อ่า แล้วค่อย accumulate ในโซนตรงนี้นะครับ เพื่อเด้งขึ้นต่อนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยความเร็วในการลงเนี่ย อาจจะลงเร็วนะครับ ลงเร็วขึ้นเร็วตรงนี้นะครับ แล้วก็ลูดลงนะ ยังคิดอยู่ว่าไม่น่าเกิน ไม่น่าเกินเดือนนี้นะ คิดว่านะ เอ่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่น่าเกินเดือนนี้เนี่ย หมายถึงว่าเดือนนี้ พอสิ้นเดือนนี้ผมว่าก็จะเป็น จังหวะที่ใกล้ๆจะขายจังหวะหนึ่งนะครับ แล้วก็สวิงอยู่ในเดือนเก้าเนี่ย น่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายนะในการฮุบขึ้นนะครับ ก็เลยลุ้นนะตรงนี้นะว่าอย่าลงลึกเลยนะครับ ขอให้ตรงนี้มันกลายเป็นจบคลื่นสามตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ ลงมาโอ้โทษทีครับ ลงมาสี่เนี่ยคือตรงนี้นะครับ แล้วก็เด้ง sideway อย่างนี้ แล้วก็ขึ้นห้าอย่างนี้นะครับ ขอเป็นท่านี้จะดีกว่านะครับเพื่อน ก็ลุ้นนะ ไม่ให้หลุด spike หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสามโซนโซนนี้นะครับ โอเค ก็ recap กันประมาณนี้นะครับสำหรับตัวภาพ day เนี่ย ทรงยังไม่เสียนะครับ ถือว่าเป็นทรงที่ผมตีว่าดีเลย ยิ่ง day ลงมา oversold นะครับ ในชุดตรงนี้นะ ก็ก็คือ Sto day เนี่ยลงมา oversold เนี่ย ก็จะเป็นการ ย่อซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราเล่น run กันขึ้นไปตอนที่มัน cross up นะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเปิดสัญญาณของ Stochastic ที่เป็น Strategy ประมาณนี้เนาะนี่มันยก low มาตลอดนะเพื่อน ตรงนี้ก็คือหนึ่งอันที่ยกไปแล้ว อ่ะนี่มาถึง loop ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ยกมี break high อ่าตรงนี้ถ้าถ้าเกิดจะมี อ่าลงมาอีกสักทีหนึ่งก็ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปตรงนี้ เป็นท่าจบนะครับ จบ แล้วก็ลงเลยนะอ่ะก็ลุ้นให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หรือถ้าเกิดมองเป็น A B C X A B C นะครับ ตรงนี้เป็นคลื่น X แล้วเนาะตรงนี้ อาจจะทำทรงแล้วก็เด้งขึ้นไปก่อนนะครับ A B แล้วก็ค่อย C นะอ่ะก็เดี๋ยวเราลุ้นกันดูนะว่าออกท่าไหนนะครับ แต่ผมเชื่อว่านะมันน่าจะขึ้นต่อได้นะครับเพื่อน ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคมาดูสี่ชั่วโมงกันบ้างนะครับเพื่อน คอมเริ่มร้อนนะ เริ่มจะกระตุกแล้วนะครับสี่ชั่วโมงนะก็มีสัญญาณซื้อนะครับ ทีนี้นะครับตรงนี้นะก็ซื้อสองอันเนี่ยดูมันทำ low ลงมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อนก็ทรงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่คิดว่านะครับมีโอกาสเป็นไปได้นะที่มันจะเด้งขึ้นมาปิดแถวนี้นะครับ ก็ยังคิดอยู่นะว่าเฮ้ยตรงนี้เริ่มก่อ เริ่มก่อวอร์ด <laughs> นะอาจจะต้องไปย่อยดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงอีกทีหนึ่งนะครับสี่โมงก็มีสัญญาณซื้อละนะครับ ก็เดี๋ยวเรา อืม ลองสเกลไม้ดูเล็กๆน้อยๆตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะก็เริ่มเป็นจุดน่าสนใจนะครับ มาดูในหนึ่งชั่วโมงต่อนะครับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ นี่ตรงนี้นะเริ่มจะยก low นะครับเพื่อนก็รอลุ้นนะว่าตรงนี้ยก low ได้จริงๆหรือเปล่านะครับ อ่าใกล้เคียงแล้วนะตรงนี้เนี่ย อ่า Sto เริ่มไดลงนะครับ ตรงนี้เนี่ย ไดลงชุดนี้อยู่ที่ ยี่สิบจุดห้า นะครับ เดี๋ยว รอมันลูดลงไป ถ้าสมมติมันไม่หลุดตรงนี้นะครับ ถ้ามันไม่หลุดแนว หนึ่งหนึ่งหก เนี่ย ก็สวยเลยตรงนี้นะครับ ก็ ผมคิดว่านะ ลองตีเป็น trend line อ่ะไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้า break trend ตัวนี้ขึ้นไปได้ หรือราคายืนเหนือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ใน time frame หนึ่งชั่วโมงได้เนี่ย ตรงนี้น่าสนใจ หรือจริงๆ breakout หนึ่ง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 แปด ขึ้นไปได้นะ ไปยืนไหวเนี่ย โซนนี้นะ ก็จัดว่าสวยนะครับ ก็เดี๋ยวรอแท่งเขียวใหญ่นะครับปุ๊บให้มันเบรกขึ้นไปก่อนนะครับ เป็นชุดประมาณนี้นะเบรกขึ้นไปตรงนี้นะครับ ให้ไปยืนไหวหรืออย่างน้อยๆนะ ไปปิดเหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยผมว่าสวยนะครับเพื่อน ก็คล้ายๆแนวๆแถวตรงนี้นะครับ ประกาศตัวเองว่าเป็นจะเป็นขาขึ้นนะ คล้ายๆตรงนี้เลยนะครับเนี่ย ให้มันมายืนเหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ให้ได้นะ แล้วเราค่อยรับของเพิ่มไปเนี่ยก็จัดว่าสวยนะครับ ตรงนี้นะอ่ารอภาพประมาณนี้อยู่นะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปนะ ก็ timing เนี่ย <coughs> มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในในก่อนปิดแท่ง เจ็ดโมงเช้านะครับ เดี๋ยวตีเป็นแนวปิดแท่งไว้ให้ก่อนนะครับ ปิดแท่งเจ็ดโมงเช้าเนี่ยจะเป็นแท่งหกโมงนะครับ นี่นะ มันเหลืออีกหลายชั่วโมงนะเพื่อนๆอ่ามีได้อีกหลายแท่งนะ อ่าขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ไดนะครับ นี่ใช่หรือเปล่าเนี่ย ใช่แหละนะเนี่ย เหลือกลางวันทั้งกลางวันแล้วก็มีกลางคืนอีกนะครับ เป็น ยี่สิบ แท่งเลยนะ ผมว่าก็มีโอกาสครับที่จะเกิดภาพประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเรารอลุ้นกันดูช่วงประมาณค่ำๆของวันนี้นะครับ อาจจะมีจังหวะย่อเด้งก่อนแล้วก็ย่อลงนะ ตรงนี้จะเป็นจังหวะขึ้นรถนะครับเพื่อน โอเค แต่ประมาณนี้นะครับ ก็ของ Bitcoin คงคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดู Ether กันหน่อยนะครับ Ether นะครับ ก็นี่เราตีกันไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ว่าเป็นแนวประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็วิ่งคล้ายๆในผังนั่นแหละนะ แต่ว่าความลึกเนี่ยยังลงมาไม่ถึงนะครับ ก็ต้องเผื่อใจไว้นะ บางทีตีมาแล้วเนี่ยมันมาไม่ถึง ตรงนี้มันย่อ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด มาแล้วนะ ศูนย์จุดหกหก เรียบร้อยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะไม่ได้ย่อมาถึง ศูนย์จุดเจ็ด แล้วกันเนาะ อ่ะ ตรงนี้ถามว่าย่อจบแล้วได้ไหมเนี่ย ก็ต้องตีบอกว่าได้นะครับเพื่อน ตรงนี้บางทีมันอาจจะลงมาเป็นแค่ A B C แค่นี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้กำลัง sideway นะครับ เรียกว่า sideway เรียกพลังนะครับ ก็จะมีแนว trend line ตัวนี้ที่เป็นตัวกำกับนะ ว่าถ้าเบรกขึ้นมาเมื่อไหร่ หรือยืนเหนือ สี่พันห้าร้อย ได้เนี่ย ตรงนี้ก็จัดว่า เริ่มสวยนะครับ ก็เป็นจุดเข้าแล้วกันเนาะ แล้วก็จะมี stop loss อยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ สี่พันสามร้อยห้าสิบ โดยประมาณนะครับ ก็ลองไปลุ้นกันดูนะครับสำหรับตัว Ether เนาะ คุยคร่าวๆประมาณนี้ดีกว่า เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะออกท่าไหน แต่ว่าผมว่าสวยแล้วนะตรงนี้นะ มันก็มาเลียๆ อี เอ็ม เอ เอ่อ อี เอ็ม เอ สองร้อย ของ time frame เอ่อ time frame หนึ่งชั่วโมงกันแล้วนะครับ ซึ่ง recap ภาพ week เล็กๆ น้อยๆ แล้วกันเนาะ ภาพ week เนี่ยเป็นแท่งเขียวนะเพื่อนเนี่ยเขียวจวดแล้วก็มีหาง อยู่ด้านบนนะครับ อย่างนี้เนาะ ก็ถามว่ามีโอกาสลู่ลงได้ไหมก็ได้อยู่นะครับ ถามว่ามีโอกาสวิ่งต่อได้ไหมก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนตรงนี้นะ ก็ลองลุ้นกันดูนะว่ามันจะออกท่าไหนนะ ผมว่าแต่ Ether เนี่ยเท่าที่ผมตีเป็น cycle ไว้เนี่ยมันจะ gap เนี่ยมันจะ อยู่เดี๋ยวนะ อยู่แถวแถวสิ้นเดือนนี้นะครับ ซึ่งมันใกล้เข้ามามากๆแล้วนะครับ ดูในชุด day เนี่ยก็ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ดูในชุดของ day เนี่ย นี่จะอยู่ gap คือเดือนเจ็ดนะครับ เอ้ย เดือนเก้าวันที่เจ็ดนะครับ ก็ตัวเนี้ยขอ hoop นะครับ ขึ้นแบบ parabolic fade แบบ แรงๆอย่างเงี้ยนะครับ แฟ้วอย่างเงี้ยนะ อ่า ผมขอลุ้นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ขอตีโค้งแล้วก็ขึ้นแบบเป็นอย่างนี้ไปก็ได้นะครับ ก็จัดว่าสวยนะครับ ขอไปจบสัก หกพัน ก็พอนะครับ ตรงนี้นะ ก็เลยรอลุ้นกันดูนะครับ ว่าจะออกท่านี้ไหมนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นภาพมโนนะ <laughs> จะประมาณนี้นะครับเพื่อน อ่ะเดี๋ยวมาดู LTC กันบ้างนะ ว่า เอ้ย มันย่อจบแล้วได้หรือเปล่านะครับ LTC เนี่ยก็ในมุมผมนะ มันก็เริ่มมี แรงซื้อกลับคืนมาแล้วนะครับเพื่อนตรงนี้ผมวาดเป็น trend line คร่าวๆไว้เมื่อกี้นะก็มันเหมือนจะ break trend แต่ว่ามันก็ยังสวิงลุดขึ้นลุดลงนะครับ อย่างตัวแท่ง day นะลงมา สอง แท่งนะครับ มีแรงซื้อ ตัวนี้รอลุ้นว่า sideway up เนี่ยหรือว่าจะ gearing up เลยนะครับ ตรงนี้ผมว่ามันมาต่อ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด เรียบร้อยนะครับ ตามสูตรเนี่ยก็คือไม่ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ดก็ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะ มันจะลงมาชาร์จพลังก่อน แต่ว่าถ้าเป็น up trend เนี่ยใน time frame day เนี่ยส่วนใหญ่มาจอดที่ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด อย่างเดียวนะครับ ก็เป็นจุดรับของนะครับ เติมพลังกันที่ประมาณ ร้อยสิบแปด นะครับ แล้วก็รอ gearing ขึ้นนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยมันตอกลงมา สอง แท่งแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าแท่งถัดมาเนี่ยแท่งเนี้ยจะลงมาให้เรารับอีกทีหรือเปล่านะครับ ถ้าลงมาเนี่ยก็รับไป แต่ถ้าไม่ลงมานะ ข้อขวาตรงนี้เลยก็ได้นะครับเพื่อนตรงนี้ก็ Stochastic เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้าหนึ่ง เอ้ย ยี่สิบจุดห้า นะ แบบ real time นะ ผมว่ามีโอกาสนะที่มันจะ gear up ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวเนี้ยบางทีมันอาจจะไม่ได้ย่อจุ่มลงมาให้เรา แบบตอกชัดๆนะ เพื่อนๆดูตรงนี้แล้วกันเนาะเนี่ยจังหวะตรงนี้ผมว่าคล้ายในชุดตรงนี้มากนะครับเพื่อนก็มันลงมาปักปักปักแล้วมันเด้งขึ้นแรงเลยนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่าตรงเนี้ยขึ้นแบบฮูปเลยหรือเปล่านะก็รอลุ้นกันดูได้นะครับสำหรับตัว LTC เนี่ยผมว่ายังมีโอกาสฮูปขึ้นอีกหนึ่งชุดนะครับนี่มันอาจจะเป็นช่วงพักพักแบบพักฐานตรงนี้นะครับ ย่อลงมา สองสาม วันนะครับ เสร็จแล้วพุ่งต่อเนี่ยอาทิตย์หนึ่งนะปื๊ดขึ้นไปนะโอกาสไปหนึ่งร้อยแปดสิบยังมีอยู่นะครับ เพื่อนก็รอลุ้นกันดูนะครับสำหรับตัว LTC เนาะใน time frame ย่อยๆนะครับ เดี๋ยวขอย่อยในสี่โมงนะครับ สี่โมงตอนนี้นะก็ Sto กำลังพุ่งขึ้นไป overbought นะครับ มีสัญญาณซื้อตรงนี้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเป็นแบบชุดที่ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็ลองลุ้นกันดูแล้วกันเนาะตรงนี้ผมอยากจะให้มันเป็นอย่างนี้นะ จริงๆอยากให้มันจวดขึ้นไปเลยนะเบรกขึ้นไปเลยนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเบรกไหวหรือเปล่านะครับ ก็ชุดตรงนี้นะครับ ก็ผมว่าสเกลใน หนึ่ง ชั่วโมงจะดีกว่านะครับ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เพื่อนก็มาดูแล้วเนี่ยมีจังหวะยก low แล้วนะครับ เพื่อนในตัว LTC เนาะจริงๆใน altcoin หลายตัวเนี่ยมันก็มีจังหวะยก low ประมาณนี้แล้วนะครับ เพื่อนก็สามารถเอ่อเข้าไปลองโจโจกันดูได้นะ ตรงนี้ปิดเหนือ เบรกแนวแนวต้านเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือเหลือเบรกแนวแนว super trend ของ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้รอลุ้นกันดูนะ break super trend หนึ่ง ชั่วโมงก็คือจะ break trend line ไปด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คอยสเกลรับตอน หนึ่ง ชั่วโมงลงมา oversold ก็จัดว่าสวยนะครับ อ่าเนี่ยนะมันทำภูเขาลูกนี้ละ เดี๋ยวมีอีกลูกนะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะ หรือไม่งั้นนะ มันอาจจะ gearing up ขึ้นไปเลยอย่างที่ว่านะครับ ก็จัดว่าสวยเลยนะครับ ตรงนี้นะก็ฝากไว้พิจารณากันดูนะครับ เดี๋ยวมาดูในภาพ week recap นิดนึงนะครับ ภาพ week เป็นแท่งแดงนะครับ ก็ลุ้นเหมือน Bitcoin เนาะ ขอให้ gearing up นะในพรุ่งนี้นะ ปิดเป็นเขียวเนี่ย จะทำให้แท่งนี้มาดูสวยขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะเป็นแท่งออกแนว break super trend นะกึ่งๆนะมันไป test นะเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ย super trend ตัวนี้นะครับ ของภาพ week เนี่ยถ้ามันเบรกขึ้นไปปิดเหนือ ร้อยยี่สิบเก้า ได้นะครับ ในภาพ week เนี่ยก็จัดว่าสวยเลยนะครับ ก็รอลุ้นกันเลยนะว่า LTC เนี่ยจะ gear up ไปโซนบนนะครับ ไปโซน อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กับ สองร้อย นะครับ ตรงนี้นะก็ลุ้นๆกันดูนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ท้ายคลิปนะ ผมขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าก็ทุกตัวนะ มันก็อยู่ในภาวะย่อแล้วกันเนาะก็ต้องลุ้นกันดูนะว่ามันจะวิ่งขึ้นไปได้ขนาดไหนนะ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อนาคตมันจะเป็นยังไง แต่ว่าตรงนี้มันก็ถือว่ามันลงมาให้เรารับของนะครับ ดีดีกว่าที่เราไปรับอยู่ตรงยอดนะครับ วันก่อนเนี่ยขึ้นไป all time high เนี่ย ผมก็เตือนเพื่อนๆไปแล้วนะว่าตรงนี้รับไปมือแตกแน่นอนนะ เวลามันทุบเนี่ยมันโหดนะครับ ซึ่งมันโหดจริงนะครับเพื่อนจากบิตคอยนะหนึ่งสองห้าอ่าหนึ่งสองห้าลงมาเนาะก็ตอนนี้เหลือหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะเพื่อนๆคือ gap หายไปประมาณ แปดพัน ดอลเนี่ยคือแบบจัดว่าจุกนะครับเพื่อนก็เรียกว่ารับตรงนี้เนี่ยดีกว่ารับวันก่อนนู้นเนี่ย เยอะมากๆแล้วนะครับเพื่อนก็เป็นจังหวะนะให้รับของไปนะครับ แล้วก็มันจะมีแนว stop loss ที่แบบผมว่าก็ดูค่อนข้างชัดเจนอยู่ในตอนนี้นะครับ เพื่อนก็ยังไงก็ลองสเกลไม้รับกันดูนะครับ ส่วนในในส่วนของเอาคอยอื่นๆเนี่ยผมว่าก็มีจังหวะให้รับของเพื่อไปเกี่ยวไปปล่อยข้างบนเนี่ยผมว่าในช่วงนี้จริงๆเนี่ยมาเล่นตัวเอาคอยเนี่ยก็ไม่น่าเกลียดนะครับเพื่อนเพราะว่ามันมีจังหวะมีอะไรเนี่ยที่แบบผมว่าค่อนข้างชัดเจนกว่า Bitcoin นะครับ ซึ่ง Bitcoin เนี่ยผมว่ามันน่าจะไปถึง ใกล้ๆถึงจุดอิ่มตัวของมันแล้วนะ ผมว่ารอบนี้ขึ้นไปเนี่ยอาจจะไปได้แค่สักประมาณแสนสามแล้วก็รูดลงมาเลยนะ ผมผมเดาไว้อย่างนั้นนะครับ ก็ลองไปหาเอาคอยตัวซิ่งๆจัดจับจังหวะกันดูนะครับ โอเค คลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่องนี้คืออีกช่องหนึ่งก็คือ Everyday Trade นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนสวัสดีครับ ยุงกัดแล้วหนีก่อน